นี้เราจะมาทำฝายจริงๆอ่ะทำฝายด้วย แล้วก็ซ่อมบำรุงฝายด้วย มันจะมีงานอยู่สองส่วนสองงาน งานที่ ถากโคนต้นไม้ เมื่อเราปลูกเมื่อปีที่แล้วของกฟผ.อันนี้คือบำรุงรักษา กับทำฝายสองส่วนในวันนี้
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ โอเคครับนี่นะครับชาวบ้านก็มาช่วยกัน ฟื้นฟูนะครับ พื้นที่ที่ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ นี่เป็นต้นสักนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเมื่อมันอะไรอีก แค่มาก็ชอบ ได้เนี่ย โอ้ดูนะครับไม้กวาด นี่ แค่นี้แล้วชาโล นี่จากช่องลู่นะครับชุมชนช่องลู่นะครับ แน่หรอ
ชอเลยมาที่เขาเทียมมา ก็เลยว่าปวดเบื่อก็เทีย
จอมมันอะไรอีก
ตู้แบบเล่นที่เขาทีนะ
อ๋อเมย์ได้ให้เนี่ยแล้วชาโลไหมฮะ
ให้ได้เลยชอหลอดอ่ะ
พี่เป็นกรรมการหมู่บ้านนะครับมาช่วย วันนี้เราก็เจอผู้ช่วยโตนะครับผู้ช่วยโต มาฟื้นฟู ป่าใช่ไหมพี่
ครับผม
ครับที่เราปลูกไว้ตั้งแต่กี่ปีแล้วนะครับ
เราปลูกเอาไว้1 ปีต้นฝนที่แล้ว
ครับ
ปลูกเอาไว้เสร็จแล้วเราก็ต้องถ้าจะให้มัน ได้ผลเราก็ต้องมาติดตาม
ครับ
บำรุงรักษาแบบนี้แหละครับ มันถึงจะได้ผลครับผม
ครับขอบคุณครับเอ๊
hsanehkleh เลซซีโจ
เลซซีโจกัสเมเน
เม
อันนี้เป็นนักศึกษาจากพระคริสตธรรมนะครับมาร่วม เกตเสมนาเนาะ ลุงมาจากไหนครับ เนยในขนาด
อยากคดี
อยากคดีเนาะ นี่ครับมา ต้นไม้ก็ดูไม่ค่อย สดชื่นครับต้องมาคอยดูแลนะครับ ครับมีเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็มา ช่วยงานชุมชนเหมือนกันนะครับ
เรามาทำมาซ่อมฝายครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมมีปีที่แล้วทำไว้แล้วแต่ว่าตอนนี้น้ำเซาะ
น้ำเซาะนะครับ น้ำเซาะใต้นะครับ ต้องมา น้ำเซาะข้างล่างนะครับเดี๋ยวต้องมา ยัด หินกับทรายตรงนี้นะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ นักศึกษาเกสเมเนก็มาช่วยกัน ขนทรายนะครับขนทราย แล้วก็มีสมาชิกคริสตจักรสังขะนะครับ นี่นะครับคริสตจักรสังขะแล้วก็ สวัสดีจันยอนครับสวัสดีครับจันยอน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรนะครับ
วันนี้แหละครับวันนี้เรามาฟื้นฟูป่าซ่อมแซมฝายชะลอน้ำที่เราเคยทำไว้นะครับมีมาจากคริสตจักรสังขบุรีส่วนหนึ่งนะครับสมาชิกเนาะแล้วก็มี จากน้องๆเกสเมเนนะครับศูนย์พระคริสตธรรมเกสเมเนนะครับ
ครับ
มารวมกันแล้วก็มีชาวบ้านนะครับที่มา แล้วก็โครงการทานพระพรนะครับเด็กๆแต่ว่าเด็กๆนี่อยู่ไหนแล้วไม่รู้เนี่ยน่าจะอยู่ป่า
เด็กๆเมื่อกี้ผมเห็นทำอะไรนะคน
อ๋อโอเค
กวาดต้นไม้อยู่
โอเคโอเคเด็กๆก็ทำที่เบาๆนะครับโอเคครับผม
ครับ ขอบคุณครับ นะครับ
สายนี้แถวเดียวพอเนาะ แล้วก็เราเอาหินข้างบนทำ
นะครับ นี่นะครับผู้ใหญ่บ้านครับท่านมานำชาวบ้านนะครับแล้วก็มีท่านปลัดนะครับมาช่วยชาวบ้าน ในการ ฟื้นฟูต้นน้ำด้วยนะครับวันนี้
เลยมาแล้วทำตอน
นี่นะครับพี่ทหารพรานนะครับทหารพรานก็มาช่วยนะครับ
นี่เป็นการทำฝายนะครับฝายน้ำล้นเนาะ นี่เราใช้ทรายอัดข้างล่างก่อน แล้วก็เอาหินอัดข้างบนเพื่อความ คงทนแล้วก็ ทรายจะได้ไม่กระจายนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นการช่วยเหลือกันระหว่างชาวบ้านกับหน่วยงานรัฐเนาะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันครับผู้ใหญ่
เมื่อ ผู้ใหญ่แล้วก็มี ท่านปลัดนะครับ
ปลัดครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ปลัดแล้วก็ หัวหน้าสินชัย
ครับ
อันนี้เป็นหัวหน้าดับไฟป่า
ครับ
ดูแลป่า
ครับ ไปนี้สร้างใหม่นะครับ ต้องถ่ายหน่อยเปิดกระสอบ โอ้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับวันนี้ตีเละทำงานนะครับต้องถ่ายตอนทำงานบ้างนะครับปกติให้สัมภาษณ์อย่างเดียว ส่วนท่านประธานนี่ทำอยู่แล้วปกติทำอยู่แล้ว
จากต่อครับจากต่อครับ
ตีเละนี่ปกตินี่เป็นพิธีกร
พูดไม่ออกเลย
โอเคนะครับนี่ฝายที่เราสร้างใหม่นะครับ เพิ่มความชื้นให้กับต้นน้ำนะครับ
ทานพระพรครับ
ทานพระพรนะครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
มาทำฝายกั้นน้ำครับ
ฝายกั้นน้ำจริงๆมาจากโครงการเกลือนอกถุงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแต่ไม่ได้ใส่เสื้อมาเนาะครับ
เรายังไม่ได้สั่งเสื้อ
มากี่คนครับวันนี้เด็กๆมากี่คนกัน
มากันมาเขียนนับไม่ถ้วนครับ
มันนับไม่ถ้วน สรุปได้ทำอะไรบ้างได้ทำอะไรบ้าง
ได้เล่นน้ำใส่น้ำ
อ๋อเอาราดน้ำใส่น้ำ
แบกกระสอบเลย
แบกกระสอบด้วยครับ
โยนกระสอบใส่ก็กวาดใบไม้
กวาดใบไม้ครับ โอเคขอบคุณครับไปช่วยเขาทำงานต่อนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับส่วนนี้ก็เป็นบรรดาพ่อครัวแม่ครัวนะครับ เตรียมกับข้าวไว้นะครับ ต้มฟักกับไก่นะครับ นะครับ นี่ก็ไก่นะครับ นะครับ ช่วยเหลือกันตามที่ตัวเองทำได้นะครับ ตามที่ถนัดนะครับ ยังอีกทียังอีกที อันนี้จ้าเนาะ
เขาจะทิ้งอะไรเดี๋ยวที่ลง ไม่
เนี่ยนะ
มาเดี๋ยวลุงยกให้มาเดี๋ยวลุงยกให้มา
ครับเลยเสร็จแล้วนะครับ
ผมบันทึกครับก็เป็นการทำภารกิจของเครือข่ายอสสบ้านเวียคดีนะครับโดยสถานีควบคุมไฟป่าเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงในการทำกิจกรรมซึ่งกิจกรรมพวกนี้จะเป็นกิจกรรมในการอนุรักษ์นะครับรักษาและก็ป้องกันในเรื่องของไฟป่าในพื้นที่ก็โดยการสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่นะครับปัญหาไฟก็จะลดน้อยลงไปซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จของหมู่บ้านเวียคดีนะครับที่สามารถเนี่ยดึงกำลังแล้วก็หลายๆภาคส่วนมาสร้างการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่เพื่อลูกหลานและความยั่งยืนของพื้นที่บ้านเวียคดีต่อไปครับผม
ครับผมก็ในส่วนของผมก็คือเป็น แกนนำต่อจากท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านเวคดีนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองก็ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่ฝ่ายตัวที่7นะครับซึ่งวันนี้เราทำทั้งหมด ทั้งหมด7ตัวนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ในตัวที่7ซึ่งภารกิจในวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีมี หน่วยงานที่เข้าร่วมที่เป็น เครือข่ายหลักก็จะเป็นหน่วยดับไฟป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับด้านตะวันตกแล้วจะมี อีกหน่วยงานหนึ่งก็ที่ช่วยเหลือพวกเราตลอดก็คือจะเป็นเขื่อนเขาแหลมนะครับแล้วก็ในส่วนย่อยๆที่มาช่วยงานในวันนี้ก็จะเป็น กลุ่มกสิกรรมธรรมชาติสังขละบุรีนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่พวกเราตั้งขึ้นมาในเวียคดีแล้วก็จะเป็นของกลุ่มอนุรักษ์ป่าต้นน้ำบ้านเวียคดีแล้วก็อีกหลายๆหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกจ5ทหารพรานกองร้อย11406แล้ว ก็จะมีของคริสตจักรสังขละบุรีนะครับที่เข้ามาช่วย ขับเคลื่อนกิจกรรมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับขอบคุณครับ
เราก็ต้องทำทุกๆปีครับเพื่อที่จะได้เก็บกักน้ำไว้นะครับในฤดูแล้งนะครับเรายินดีมากครับที่หน่วยงานราชการทั้งหลายมาช่วยกันนะครับวันนี้ท่านผู้ช่วยมาด้วยท่าน
หัวหน้าสถานี
หัวหน้าสถานีครับมาด้วยขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
ตาดูมาหน้านี่ใหญ่
วิเลีย วิลลี่ ชอยยาต้องมีเลยเด้อ
ยามีอะไรพอลือเศร้าหรอ
เอาเวียเอาเวีย เอาเวีย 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 กินข้าวหรือยังครับเด็กๆกินข้าวหรือยัง
กินดูยังข้าวซอยพี่
ข้าวซอย
อร่อยค่ะ
ครับ
อันนี้ไก่หรือหมูอ่ะ
นี่เด้
เอาเวียเอาเวีย เอาเวียเหรอ อร่อยไหมครับ
ครับ กินยัง
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
มากินข้าวกินข้าว
เลยครับ
หนีบผักไว้
เป็นไงบ้าง
โอ้
สบาย
ครับตอนนี้
บรรยากาศครับ ทีมล้างจานนะครับ
แล้วอาจารย์ยอนน่ะ
จานยอนอยู่ไหนไม่รู้ครับ
อาจารย์ยอนทีมนึงเขา มาปิดสายตรงเนี้ย เรียกด้วยนะ
เอาไปทะเลาเนี่ย ก็ขันเดินแล้วก็
อย่ายืนหน่อยแล้วก็อย่า